อะไรเนี่ย ไวเบเนียม
อะไรนะบามีบอกว่าไม่ให้ใคร
ไม่แต่ว่าไวไวเบลขายกันหมื่นเดียวครับตอนนี้
อืมก้อนละหมื่นเหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีสวัสดี
ว้าว
สวัสดีครับ
ฉันต้อง
สวัสดีครับ
ข้อมูลไว้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อแวนครับ
ตู้ตู้ต้องใช้อะไรบ้างพี่ชาย
ไม่ได้
อ๋อครับผมสอนรามนะครับ
ใช้อะไรบ้าง
สวัสดีครับ
ครับก็ผมผมอยากจะถาม
ถามว่า
กาชาหน่อยครับ
ครับผม
ไอ้กล่อง top ที่มันเขียนว่า top อะไรนี่มันคืออะไรล่ะครับ
top tier
ดีสุดครับดีสุดกล่องนี้
ของแรก
อันนี้คือดีสุด
ใช่ใช่กล่องเงินเป็นกล่องใหญ่
กล่องเงินกล่องเอ่อกล่องปูนแล้วก็พวกของติวครับ
ครับอ๋อชื่อชื่อชื่อแวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อาจจะไม่แน่นะ
ครับสวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
แค่พากเสียงอยู่น่ะ
เออเออว่าจะเปิดแต่ก็กลัว
เชี่ยอะไรวะไอ้สัตว์
กล่องอะเปิดกล่อง
แม่งเอ้ยอยากเปิดเหมือนกันเลยอ่ะ
เออเปิดกล่องครับเปิดกล่องครับหมายถึงเปิดกล่องครับกล่องครับกล่องกล่อง
ไม่ไม่ไม่อย่าเปิดอย่าอย่าไม่ผมจะเปิดกล่องเหมือนกันแต่กดกดกดปิดช่องกดปิดช่อง
ครับ อย่าให้กูมีมีดบ้างนะ
User in your channel timed out. User entered your channel.
เอ้ยไม่ไม่ตอบสิรินายน่ะ
รอไทยโลนรอไทยโลน
ไปกัน
ครับว่าไงครับ
คิด เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกูก็แทงแม่งหรอก
แต่กูไม่ติดว่าเปิดการชายแล้วก็เอาแม่งแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยครับพี่
แม่
ผมผม
ตาแดง
ใช่หรอ
ใช่หรอ
เออตอนแรกตาแดง
อ๋อเวลานี้นี่ว่ะจำได้ละเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียไปรี รีตอนเช้าเลียไปรี สักหกโมงอ่ะถ้าไม่แน่ใจอ่ะ
ถ้าถ้าจะเปิดเปิดกล่องเงินก่อนนะเพื่อนกล่องไอ
แมนหมดมีด
เออมันนี่แล้วก็เทียอะไรอ่ะ
ไอ้นะครับ
เทียกล่อง
มีดกี่ล้าน
มีดกี่ล้านเหรอ
ใช่
อ่า
สองร้อยล้านครับสองร้อยล้าน
แต่มันสุ่มเงิน
ดวงสวยเนาะ
กูจำไม่ได้กู
ใช่ครับก็เติมไปสองร้อยล้านอ่ะมันไม่ได้
ไม่รู้
โอเค
นะ
User was moved out of your channel.
เราครับ
โทษครับ
อ๋อสารามครับ
ครับ
แต่เสียงคุณคุ้นมากเลยผมเคยเจอประเทศต่อยมั้งคุณด่าด่าใครไม่รู้ด่าพังเลยอ่ะ
ฮะผมด่า
ใช่ด่าไม่เอาทรงอ่ะ
คือแบบด่าแบบพังเลยอ่ะแม่แม่งตายอะไรเงี้ยโอ้โหได้ยินอ่ะ
แม่ใครตายครับ
แต่ผม
ยังไม่ตาย
ไม่ผมได้ยินจริง
อ่าสิริครับ
อ๋อ
ๆอัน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 นี้คือเราเปิดวิปเปอร์นะเรารู้ก็แค่สองคนอันนี้
พอจะรู้ไหมครับว่าว่าตู้ใช้ใช้อะไรครับครับ
แบบแบบว่า
แต่ใครตายนะครับเมื่อกี้
ฉันจำ
ไม่ที่ผมผมได้ยินผมได้ยิน
ได้อะ ต้องมีตังค์แสนหนึ่งอ่ะ
คุณพูด
อ๋อได้ยินผมพูด
ใช่ แบบว่าโอ้โหหนักจริงอะแต่ผมไม่อยากพูดเยอะ
น่าจะไม่ใช่ผมครับ
ที่ไหน
จะไม่ใช่ผมแล้วล่ะ
แต่ผมผมมีคลิปเสียงนะ
ทวิตเตอร์เลย
แค่นั้นแหละ
เออฮะมียันคลิปเสียง
ครับ
คลิปเสียงนั้นบอกบอกอะไรครับ
ผมถ่ายวิดีโอมาด้วยแค่นั้นแหละ
เต็มไปหมดเลยตา
เขาพิมพ์พูดว่าอะไรเหรอครับ
โอ้โหพูดเยอะอะเยอะกว่านี้บอกแค่นั้นแหละ
อ๋อ
กดโทรไปเบอร์นั้นได้เลย
ไม่น่าจะใช่ผมแล้วแหละผมมาแบบติ่มๆแล้วเนี่ย
ใช่เหรอเขาเขาอะไรซาวซาวเวทอะไรสักอย่างอะ
ticket นี่ก็ขายได้ใช่ไหมครับ
เขาเขาต่อยตรงตรงสะพานอะไรสักอย่างอะ
อยากให้รู้ไว้ว่าผมไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าพวกคุณใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ด่าครับไม่ได้ด่า
อ๋อไม่ใช่ผม
ใช่
ผมรอดตัวไปผมนึกว่าผมจะโดนแทงแล้วล่ะ
แต่ผมแค่ไปแอบฟังครับไปแอบฟัง
อ๋อไปแอบฟังมา
ใช่ครับด่าใครไม่รู้ด่าแบบโอ้โหด่าไม่หยุดอ่ะ
อ๋ออ๋อครับเออผมผมผมไม่ได้ด่าหรอกครับ
เหรอพี่ชาย
อ๋อไม่ได้ด่า
เขาเขาเขามาด่าเราก่อน
ใช่ครับเขามาด่าผมก่อนผมเลยสวนกลับและรับไม่ได้
อ๋อสรุปสรุป
มีคนกลัวผมมาตอนเนี้ย
สรุปคุณด่า
ผมแค่บอกแม่แม่คุณไปนรกหรือยังครับแค่นั้นแหละครับใช่
โหแรง
หรืออยากจะเอาอีกตัวล่ะ
เอ้ย
ไอ้แฟงอ่ะมึงอ่ะเจ้ากับกูไหม
ไม่เอาครับลูกพี่
อ๋อโอเคโอเคแล้วไปแล้วไป
ติดที่พี่มีมีดแค่นั้นแหละ
ไม่มีอะดีมีดอ่ะอันนี้ยืมเข้ามา
เอายืมเข้ามาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่มันมีเช่านะรู้ปะเนี่ย
อะไรนะ
มีเช่ามีดนะมันแบบเช่ารายวัน
จริงหรือเปล่า
เช่าเช่าเออแสนหนึ่ง
นะแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งสามารถหายได้
สามารถหายได้
ใช่แต่ว่าต้องเสียอีกแสนหนึ่งถ้าหายถ้าอาวุธหาย
สรุปก็คือสองแสน
ใช่สองแสน
ทำไมไม่พูดมันจบๆไปเลยว่าสองแสน
ไม่แต่ว่าถ้าอาวุธไม่หายก็ก็เสียแค่แสนเดียวไง
พากูไปทีกูจะเอามาแทงมึงอะ
นะ
เอ้ย
แทงมึงไอ้แฟง
อ๋อไม่เป็นไรครับลูกพี่ผมให้ลูกพี่แทงอยู่แล้วครับ
ไอ้เหี้ยหุบปากไว้บ้างก็ดีนะเผาๆมือบ้างไม่อยากทำร้ายคนด้วยช่วงเนี้ย
เปิดมึงรีบเปิดสิลูกพี่
เออโอเคโอเคไปกล่องไปกล่องไปกล่องเงินก่อนใช่ปะหมายถึงกล่องน้ำเงินอะ
คิดแต่ไม่ถึงอ่ะ
อะไรนะเพื่อนเอาไปเตรียมอาวุธแล้วก็มาแทงมันอ๋อได้ได้ได้
นี่ยิงเหมยโทรมาเหรอ?